ตอนนี้เราอยู่ที่ตะกั่วป่านะคะ ตะโกลาบ้านนาฏศิลป์นาตะโกลาค่ะ อันนี้ก็เป็นเรือนเก่านะคะ สมัยแบบดั้งเดิมมากๆเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นเชิงสัญลักษณ์นะคะ การแห่จากร่วมใจศาสตร์ไทย นี่ นี่ของเก่า นี่ทางเข้าข้างในค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะคะ อืม กาบังลอยลำเคราะห์
รู้แล้วนี่อ่านได้ไหม เนี่ย จ้า
จ้า
กลาง
จ้าถ่ายรูปกับชุดนี้ไหม
เขาเดินเขาเดินกลางคืนเดินไหมกลางคืนคืนได้
อ่า
ไหม
อย่าพูดอย่างนี้เลย
ไม่กลางคืนได้
<laughs> นี่
ถ่ายไหมถ่ายยืนมั้ย
เนี่ยไปดูข้างบนนะคะ
อาจารย์ถ่ายไหม เดี๋ยวอาจารย์มามูแล้ว
นี่แบบบ้านเก่ามากเลย อืม นี่ค่ะห้องตะกั่วป่า
เรื่องจริงไง
มีย่าหยา
บ้าบาใหญ่
บ้าบาย่าหยาบ้าบา
อืม
ได้ไหม ไอ้นี่อันนี้อันนี้ก็เป็นส่วนน้ำ ไหวเนี่ย ไอ้นี่